สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อพบพ้อกันในช่อง มิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดา สิพาพี่พาน้องแล้วก็เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านมากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ก็เป็นอ่า Merry Christmas เนาะจ้ะเนาะอาจ้ะยายสีดากับสิพาพี่พาน้องมากินข้าวจ้ามาจ้ามากินข้าวนำกันกับยายสีดาเนาะจ้ะเนาะ Schatzi
Bitte?
Was essen wir heute?
Äh, du hast für mich hast du gekocht น้ำตกหมู Und ich weiß, sehr, sehr lecker.
Ja.
แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย Dann hast du Salat gemacht, äh, Garnelen, große Garnelen
<laughs> Ja. Ja.
und Krabbe.
อืม
Und leckeren Dip dazu.
Ja. ของพ่อแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยนะคะ
Ja.
อืม ของพ่อใหญ่ก็มีอันน้ำตกหมูเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ยายสีดาก็มีปูนึ่งจ้ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแล้วก็มี กุ้งเนาะจ้ะเนาะยายสีดาก็สิเม็ดกุ้งห่อจ้ะก็มีผักหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ มีสะระแหน่ผักซีไทยผักซีลาวแล้วก็มีอ่า ผักไอแบกสลัดเนาะจ้ะเนาะหรือว่าสลัดแก้วเนาะจ้ะเนาะก็แซ่บดี เนาะจ้ะเนาะกรอบอร่อยเนาะจ้ะเนาะหาง่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปกับสลัดแก้วนี่เราจะเอามากินกับแซ่บเนาะจ้ะเนาะคู่กับน้ำจิ้มถั่วของเรารสชาติเข้มข้นอร่อยอร่อยเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องเว้าหลายห้างใหญ่ห้างจ้ะพ่อใหญ่มิชากับยายสีดากับหิวข้าวแล้วจ้ะจวดจาดกันเลยจ้ามากินน้ำกันจ้า
Guten Appetit.
Guten Appetit ขอบคุณค่ะ Prost
Prost.
ก่อนกินข้าวกินน้ำซะก่อนจ้า
Okay.
อืม อ่ะ ลืม
Was?
ฟอข้าวเหนียว
Löffel?
รับก่อน
Mhm. เซฟ เซฟไลฟ์
<laughs> ของพ่อใหญ่มิชาเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่มิชามากินข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไม่ฮ้อนฮ้อนหุยหุย พี่ตะเชิ
Mhm. Danke.
ญ ยายสีดาก็สิกินอีปู
Oh, Schatzi,
หืม
hast du sehr lecker gemacht. Ich habe schon probiert.
เนี่ย <laughs> พ่อใหญ่รักกินว่าแซ่บท่านสัญญา
Sehr, sehr lecker. Okay?
โอเคจ้ะพี่ตะเชิญจ้ะ
Mhm.
นะ
Okay.
นี่สีดาอันดับแรกกับปูซะก่อนเนาะจ้ะเนาะมาจากปู กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะอ้าวเฮ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลาย
Schatzi, brauchst du den Löffel von dir?
Da
Mhm.
möchtest du?
Ja, kann ich haben.
Okay. Mhm.
Oder können wechseln, wechseln, ne?
Nee, nee. Nee, ja, ich.
Einfacher, weißt du?
Ja.
Mit, mit dem Löffel.
Schatz, probieren ไหม
Ein bisschen, ja. Kannst du mir hier auf den Teller legen, hier ein bisschen. Danke.
พ่อใหญ่ซิมอีปูจ้า แล้วบ่ใครมักกินปานใดอีปูกับกุ้ง ยายสีดากินเอง อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย
Mhm. Mhm. Schatz, hast du lecker gemacht.
Danke
Sehr, sehr lecker.
Danke โดนแล้วจ้ะเนาะหายหน้าหายตาจ้ะพ่อใหญ่มิชากับยายสีดาหายหน้าหายตาบ่ได้มาพบพี่พบน้องพบเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะโอ้โดนเติบแล้วจ้ะเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจ้ะนะจ้ะเนาะมื้อนี้ได้โอกาสดีจ้ะมาพบพี่พบน้องนะจ้ะเนาะ
Mhm.
คิดฮอดกันบ่เนาะลืมกันแล้วบ่จ้ะ มื้อนี้ก็ อากาศบ่ค่อยดีจ้ะ มื้อเช้าที่ฝนตกเว้นเบิดมื้อฝนตกลิ้นเบิดมื้อ มื้อนี้ก็อากาศจังซี่ก็อยู่บ้านอย่างเดียวจ้าบอกไปแล้วจ้ะเนาะ ครับ
Mhm. Bitte?
อร่อยไหม
Hallo.
เอาอีกไหมคะ
Mhm. Hallo.
เอาปูอีกไหม
Ja.
อัน นี้เอาไหม
Ein bisschen, ja, ja. Mhm.
Bisschen dip ไหมครับ
Ja, gleich, Schatz, ich komme.
เนี่ยโอ เค
Ich komm. Kannst du mir geben? Oder?
อืม
Ein Löffel. Mhm.
อืมอันนี้
Mhm. Mhm.
แบบนี้
Pau, pau. Danke für die Schatzi.
อืม
Lecker. Lecker.
พ่อใหญ่อยากกินข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ มักข้าวเหนียว เพิ่นย้ายสีดากัน มักกินกุ้งมักกินอีปู มักไผ่มักมัน กินนำกัน
Mhm. Ne?
Danke für die Chat.
Ne? Okay.
อ่ะ ใส่น้ำจิ้มนิดหน่อยพอมันเผ็ดเผ็ดไหมชัด
Danke. Hm, ne, okay. Gut.
อืม
Mhm. Fett nicht neu.
อืม อีปูนี่ก็เป็นอีปูอัน แช่แข็งได้จ้ะ กล่องละสิบปอยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็กล่องหนึ่งพอดีนะจ๊ะ กล่องหนึ่ง กุ้งเนี่ยคือกัน ไอ้สีดาก็ซื้อมาจากร้านเอเชียช็อปคือกัน
Immer, immer. Mhm.
จะว่า กล่องหนึ่งกับโลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้ สิบสี่ออยเกือบสิบห้าออยแล้วจ้ะตีว่าสิบห้าออยแล้วจ้ะเนาะเป็นกุ้งแช่แข็ง ไอ้สีดาก็ แต่ว่าบ่ ยังอีกเลยจ้ะมันเต็มจานก็เลยเอามาซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะก็ใส่ซ้ำนี่ ทุกมือนี่พ่อใหญ่ไม่จ้าก็กินเผ็ดเก่งเลยเด้จ้ะ เป็นห่วงท้องแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็อยากมากินเผ็ดน้ำย่างเจ็บท้อง แต่ว่าก็บ่ให้เรากินหลายกินน้อยๆเจ็บไหม
Sepp. Sepp. Danke.
กุ้งเอาไหมชัด
Mhm.
ไม่เอา
Danke.
ไม่เอาค่อยกินเองเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่จ้ะกุ้งแช่แข็งก็แซ่บอยู่ ที่ปูก็แซ่บอยู่นะจ้ะเนาะ <laughs> แซ่บแซ่บ ชัดแซ่บไหม
Mhm. Sepp.
แซ่บนะ
Rein?
จ้ะ
Hm?
ขอบคุณค่ะ อันนี้ว่ามื้อนี้เฮ็ดหลายอย่างเนาะเธอเมื่อยเฮ็ดเวียกหลายอย่างเลยจ้ะอันนี้สิล่ะก็มาห่อโอ้ยลืมต้มขนมเส้นมาได้อ่ะ มาต้มดอกอ่ะ ใส่ผักเยอะๆ กินหมดไหม
Hm. Viel, ne?
ฮันฮอตอาเบิร์นนอกมา
Mhm.
ฮะ
Okay, ja.
กินมาเบิดมือแรงกินต่อจ้า
Ja, ja. Alles fertig Cameo, ne? Genug.
อืม กินมาเบิดมือแรงกินต่อ พ่อใหญ่มิช้าแล้วมักอาหารอีสานจ้ะข้าวเหนียวแบบแห้งมัก
อร่อย อร่อย Im Moment für mich Nummer eins.
นะ
Mhm.
อืม
Im Moment.
น้ำตกหมูอร่อยข้าวเหนียว
Nam Nam Tok Mo, Cameo immer.
อืม
Cameo esse ich immer sehr, sehr gerne.
อืมน้ำตกหมูอันดับหนึ่งพะนะ <laughs>
<laughs>
ข้าวเหนียวนี่แซ่บตลอดอยู่แล้วเพิ่นว่าอืม
Bisschen dick.
ย่า
แบบนี้
นี่ดิบเอฟเซนมิดอันนี้
Mach hier mit auch.
<laughs>
ไม่เป็นไร
พอยังมีจ้ากินน้ำจิ้มกับน้ำตกบาทเนี่ยเอา
Mhm.
สูตรใดเนาะ
Mhm.
กินปู
Mhm.
เอานี่ค่ะ
Mhm.
วันหยุดประจำปีเนาะจ้ะเนาะของพ่อใหญ่มิช้าจ้ะที่หมองเฮ็ดงานแล้วนะจ้ะแล้วหยุดสองอาทิตย์จ้ะ Du hat äh, frei นะชัด
Mhm.
Wie
Mhm.
wie wie viele Tage hat hast du frei?
Ähm, äh, สองอาทิตย์ สองอาทิตย์
<laughs> สองอาทิตย์ว่าสั่นจ้ะสองอาทิตย์เก่งมากค่ะ อืม
<laughs>
อาจารย์นี่ก็หยุดปกี้มือจ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ดงานต่ออืมตอนนี้อยู่เยอรมันนะจ๊ะเนาะเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีจ้ะ
Mhm.
อากาศมืดครึ้มเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นเบิดคืนเมื่อนี้บอกไปใส่จ้ะเพราะว่ามันจืดเนาะจ้ะเนาะมันจืดมันแฉะบ่ออกไปก็สิกินข้าวกินข้าวแล้วกะเมืองโทรทัศน์จ้ะ
Mhm.
จ้ายายสีดากับพ่อใหญ่มิชากะสิกินต่อไปจนว่าจบเนาะจ้ะเนาะจนว่าอิ่มเนาะจ้ะเนาะกินอิ่มแล้วก็สิไปนอนเบิ่งโทรทัศน์ละจ้ามื้อนี้บรรยากาศดีบรรยากาศอยู่บ้านจ้ะเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศบ่เป็นใจบ่เป็นตาออกไปเที่ยวข้างนอกจ้าสำหรับวิดีโอนี้เนาะจ้ะเนาะยายสีดาก็เสียไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะยายสีดาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าเนาะจ้ะเนาะคันผู้ใดชื่นชอบคลิปของเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนู้นนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ยายสีดาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สากอนจ้าพบเจอกันวิดีโอหน้าสบายดีสู้ผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า Merry Christmas เนาะจ้ะเนาะ
Frohe Weihnachten und wenn wir uns nicht mehr sehen, einen guten Rutsch und dann bis ins nächste Jahr.
โอเคอย่าชื่อสวัสดีค่ะชื่อ
Tschüss. Bye bye.
<laughs>
<laughs> Tschüss.